เฮ้ย ทุกคนเล็กเหมือนเจออะไรนะทุกคนนะ จะเห็นเหรอ เฮ้ยพี่ ใครอะ ใครนั่งอยู่เล็ก
ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้า
แต่งตัวใช่นะชุดนี้ใช่นะ
ลุงเลี้ยงผีนี่
ใช่
แกนั่งอยู่เนี่ยแต่ว่าเราเข้าเขต เลยเข้าเขตมึงก็ไปแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แกนั่งมาที่อยู่เหรอ
ใช่
ทุกคนลุงเลี้ยงผีพี่ ลุงเลี้ยงผีนั่งสมาธิอยู่
มึงโจ้ มีมึงโจ้ยะมึงจ่องไอ้เอ๊ะ
ลงแล้วบอกเล็ก
โอ้มันเหนื่อย มันเหนื่อยเหรอ
ฮะ อยู่ดีเมื่อคืนแล้วเหรอ
โอ้มึงโจ้สวัสดีครับมึงโจ้สวัสดีครับ
ลุงพี่สวัสดีครับ โอ้ยเช่ามึงโจ้โอ้ยใช่
มาออกมา
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้เราสองคนก็เตรียมตัวนะเราสองคนมีแผนดีกว่ามีแผนจะไปเยี่ยมลุงเลี้ยงผีกันทุกคนนะซึ่งเราไม่รู้ว่า ลุงเลี้ยงผีอยู่บริเวณทางไปเมืองลับแลหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในเมืองลับแลเลย
ใช่ วันนี้ผมเตรียมเสื้อผ้ามาให้ลุงผีหนึ่งถุงนะทุกคนนะเพื่อให้ลุงผีมีเสื้อผ้าเปลี่ยน
ใช่ผมซึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญคือผม นำ เครื่องอะไรฝารองเหรอ
ฟ้าร้องมั้งเพราะตอนนี้ฟ้าครึมๆเมฆครึมแล้ว
ผมนำสร้อยที่ ผม ถอดออกจากลุงผี
วันที่เกิดเจอร่างแกวันที่เสียชีวิตอะ
ใช่ ผมถอดไปให้ต้นไม้ซึ่งตอนนี้ผมจะลองเอากลับมาให้เขาเผื่อมันจำเป็นสำหรับเขา
เพราะ เป็นของเขาไงอีกอย่างต้นไม้ก็ไม่ค่อยได้เข้าป่ากับเราเท่าไหร่ต้นไม้ก็ติดกับไปเรียนมากกว่าเราเลยถือโอกาสนี้เอาสร้อยมาคืนลุงเลี้ยงผีด้วย
ใช่
แล้วก็นำเสื้อผ้ามาให้ด้วย แล้วก็มาอัปเดตให้พี่รู้ว่าลุงเลี้ยงผียังมีชีวิตอยู่พี่
ใช่เหลือเชื่อมากเลย
ใช่เมื่อวานวันก่อนไม่ใช่วันมะรืนที่เราเจอกับต้นไม้แล้วผมเลยก็ทุกคนไปเจอ
อึ้งมาก
คือทุกคนตกใจหมดว่าเอ้ยลุงผีกลับมาได้ไงลุงตายไปแล้วแต่ลุงสามารถกลับมาโดยเพราะแบบ เป็นเพราะความโชคดีหรือว่าความมีบุญของลุงว่านะ ทุกคนบางบทก็อยู่กับลุงวันนั้นทุกคนแอบตกใจก็จะมาเจอลุงทุกคน ไปพี่
งงที่ว่าไปอยู่ด้วยกันได้ไงวะ
งั้นเดี๋ยวไม่เสียเวลาเดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีบริเวณทางไปเมืองลับแลดีกว่า
ใช่
ก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วก็ สาธุไปพร้อมกันลุงเลี้ยงผีกลับมาแล้วทุกคนนะไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางเข้าไปบริเวณ เราจะเดินทางที่ไปลำธารใช่ไหมลำธารที่น้ำแห้งหมดแล้วตอนนี้ทุกคนจะว่า ตอนนี้น้ำในห้วยมันแห้งหมดเกลี้ยงเลยพี่ ซึ่งไม่รู้ว่า คนบางบทจะยังออกมาอีกหรือเปล่า เพราะล่าสุดที่เราไปเจอคนบางบทกับอะไรนะ ที่เป็นองค์หญิงอะไรนายหญิงเขาอะ
ใช่
ที่อาบน้ำอะ
ใช่
อยู่ป่าลึกมากพี่แล้วก็ตรงนั้นยังมีน้ำไหลอยู่ ซึ่งจะบอกว่าจุดนั้นไม่ใช่จุดที่แบบไปง่ายๆเลย กว่าจะไปถึงเพราะว่าวันนั้นเราไปเยี่ยม พ่อเลี้ยง น้องต้นไม้กันเริ่มมาตอนนี้
นี่ผมอยากเจอเนี่ย
เฮ้ยเล็ก อะไรอ่ะ
ได้ เป็นเพิงที่พัก กลางน้ำเลยอะ
เฮ้ยจะสร้างทำไมกลางน้ำอ่ะ
ไม่รู้
จะบ้าไงวะ สร้างกลางน้ำน้ำไม่ป่าไม่พัดไปหรอวะนะ
นี่พี่มาดูดิ
เฮ้ย แล้วทำงี้เล็ก ทำจริงนะ
เหี้ย
คิดได้ไงวะ
เฮ้ย อยู่ได้ไงอ่ะ
ทำได้ไงวะทุกคน
ถ้าจมน้ำอะไรน้ำมา
แล้วอยู่ในหลืบในน้ำในบ่อนั้นเลยนะทุกคนเข้าใจปะ ทำแค่เป็น พวกใบก้านใบไม้มาคือ เป็นหลุมนี่ว่ะเล็ก อารมณ์มันหลุมหลบภัยอะ ดูดิ
แล้วก็มุงหลังคา
รอบๆเป็นเมืองหิน
แปลกมาก แปลกมากเลย
แล้วใครมาอยู่ที่นี่วะเนี่ยแล้วมีการก่อไฟปิ้งย่างอะ
ก่อไฟปิ้งย่างนั่นดิ พี่ผมก็อยากมาเจอปุ๊บตกใจนะใครทำไว้วะ
เออ แล้วแม่งมันอยู่กลางน้ำเราไม่เคยเดินผ่านทางน้ำไงส่วนมากก็เดินบนบกปุ๊บเราไม่รู้ข้างล่างนี่มีอะไรบ้าง
ใช่
หรือว่าจะเป็นพวกคนป่า มาทำไว้หรือเปล่า
แล้วเป็นพวกอันนี้เปล่าพวกนายพรานพวกที่เดินป่า
แต่ว่าดูจากสีของใบที่มันทำเนี้ยใบพอใบอะไรวะ
น่าใช่แบบ
มันแห้งมากนะน่าจะนานพอสมควรแล้วทุกคน
อยู่ในลืบเป็นหลุมนะแต่ว่าเพิ่งจะมาอยู่ช่วงน้ำลดน้ำลง
เป็นหลุมหลบภัยเลย อาจเป็นได้
มาอยู่เพิ่งช่วงที่น้ำลงนี่แหละ
ถ้ามาอยู่ช่วงที่มีน้ำก็คงจะไม่รอดเลยคนจมน้ำตายก่อนดูดิ
ตรงนี้น้ำแรงมาก
นี่เป็นร่องห้วยเราต้องเดินทางไหนทางนี้เหรอ
ตามห้วยก็ได้แล้วไม่ช่วงนี้ก็ได้
ตามห้วยเหรอเฮ้ยทางนี้ดีกว่ามั้งทางนี้ห้วยมันเดินหินลำบากอ่ะดูดิ ไปทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราเจอ เข้ามาก็เจอนะทุกคนนะ
คืออะไรอ่ะ สร้างเป็นที่พักเฉยเลยทุกคน
พี่ซีคนไหนรู้ก็คอมเมนต์ได้นะว่าเป็นที่บ้านของใครพี่ซีอาจจะเห็นในคลิปคนอื่นนะ
ใช่ หรือว่าลุงเลี้ยงผีมาสร้างไว้
ใช่เหรอ
กูเดาเอาไปงั้นแหละ นี่ผมก็ขอภาวนาให้ผมเจอ ลุงเลี้ยงผีหรือว่าคนบางบทก็ได้ถ้าเจอลุงคนบางบทอย่างน้อยก็ฝากไปให้เขาได้ไง ฝากเสื้อผ้าไปให้ลุงเลี้ยงผีได้
ต้องบอกว่าตอนน้ำไม่มีอ่ะมันก็แบบเงียบสงบนะ
เงียบมาก
มีเสียงลม
แต่ตอนมีน้ำมันสวยนะเว้ย
ก็ ใช่แล้วก็ต้องบอกว่า
ดีช่วยอยู่
ความดิบของป่านี่ก็โอ้โห เป็นเรื่องอยู่นะ
ตรงเนี้ยตอนที่มีน้ำไหลอะสวยมากเส้นเนี้ยที่น้ำไหลไป
สวยมาก
ลงข้างล่างอะ ไป
มือสุดนะ
จะบอกว่าเส้นนี้เราไม่คุ้นเคยนะทุกคนบอกเลยเส้นเนี้ย เหมือนกล้วยไม้อะไรกัน กล้วยไม้อยู่ตามหิน
เราพยายามหาเส้นทางใหม่ๆนะ หลงบ้างอะไรบ้างก็ไปเรื่อย
วันก่อนเห็น ชาวบางบดอาบน้ำกับหญิงสาวสองคน เห็นแล้วตกใจนะทุกคน ไม่คิดว่าจะมี หญิงสาวจากชาวบางบดจะมาอาบน้ำที่นี่ทุกคน ที่เราไปอะที่ไปฝั่งพม่า
เป็นบ่อยแล้ว
โอ้รู้มา
เออคืออยากเสื้อเอาอันนี้เลย ใส่เลย ในวันนี้
ลมพัดน้อยแล้ววันนี้นะ ลมไม่ค่อยพัดนะ คนจะขอเดินทางก่อน ถ้าให้ถึงหรือว่ายังไงจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทุกคนเดินทางกันต่อนะทุกคน ผมก็เมื่อกี้ นั่งพักกันไปแล้วทุกคน ช่วงที่นั่งพักก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่า พักไม่นานมากประมาณ5-6 นาที
ลุกว่า
โอ้ เสียงผมอาจจะเป็นเปลี่ยนนะทุกคนนะแหบๆนิดหน่อยเพราะว่าอาจจะมี โรคเจ็บคอ รกจังเลย วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากนะ ฟ้าโล่งเชียว โอ้ยทำไมทางมันรกจังวะพวกมาเส้นไหนวะเนี่ย
นี่
โคตรรกเลยพี่ มีป่ามีต้นไม้ใหญ่ๆทางคุ้นๆวะ เหมือนจะเคยผ่านมาหรือเปล่าวะ
ทำไมตอนนี้เราเคยเจอไม่ใช่เหรอ
ไหน
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเราเข้ามาจำไหม ต้นใหญ่ๆต้นโพใหญ่เนี่ยใช่ปะต้นโพต้นไทรปะ
ทุกคนต้นนี้คุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอ
ต้นโพ ใหญ่มาก
เคยเดินผ่านที่นี่อย่างครั้งหนึ่งสองครั้ง
ใช่ไหม
คุ้นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นต้นเดียวกันหรือว่ามีหลายต้นก็ได้เล็กในป่า
ลองมาดูดิ
อยู่ใกล้เหรอ อะไร ทุกคนเล็กมันเจออะไรนะทุกคนนะ จะเห็นเหรอ พี่ ใครอะ เขานั่งอยู่เล็ก
ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้า
แต่งตัวใช่นะชุดนี้ใช่นะ
ลุงเลี้ยงผีนี่
ใช่
แกมานั่งอยู่นี่แต่ว่าเราเข้าเขต เลยเข้าเขตมึงรับแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โอ้แกนั่งสมาธิอยู่เหรอ
ใช่
ทุกคนลุงเลี้ยงผีพี่ ลุงเลี้ยงผีนั่งสมาธิอยู่
มึงโจ มีมึงโจยะ มึงโจ อีกเกี้ยขึ้นเหนือแล้วอีกเกี้ยจะเกวียนขึ้นเนอะ มันจะยืนเนอะ
ใช่ลุงใช่ลุงปะ
ใช่ใช่มีมึงโจยะ ทุกคนเป็นคุณลุงนะเมียยานี่ตียะ อย่าเหม่ออะไรอย่าเหม่ออะไร
พี่
อ๋อเขารู้เลยเขาดูเขาพี่บอกชื่อเราเล็กใหญ่นะ
เมื่อกี้เลยก็ถามเพื่อความชัวร์ว่าใช่คุณลุงจริงไหม
มันโจเกี้ยมาเลยชิหนัง โอ้ลุงมานั่งสมาธิใหญ่
นี่ไงทุกคนตอนนี้เราเคยเจอแล้ว
ใช่ลุงตั้งคนใต้เนี่ย
ซึ่ง
มันโจ
ลูกโอชิโนเลย
เดี๋ยวกี้พี่หลังเนี่ยที่ช่างอยู่ที่ช่างเจมาดอ่า เนอะเชยอยู่เนอะ
เอาสร้อยมาคืน
เนอะเชยอยู่อย่างเมื่อกี้พี่หลังเนอะ
ชีวิตเราช่วงไรอยู่
เนี่ยลุงไปลงไปข้างล่างคุยข้างล่าง
แกไปลงไปข้างล่างเหรอ เมื่อกี้เลยก็ถามว่าเอ้ย
ภาษาเอาข้างในมันโจ
ลงตามหินหรือเปล่า ลงตามหินอะไร แกถามว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าเข้ามาเราบอกว่า เอาเสื้อผ้ามาให้จะมาหาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็เอาสร้อยมาคืน แกบอกลงมาข้างล่างนี่มาคุยข้างล่าง
มันโจอย่างเงี้ยเหรอ จะจ้องไอ้เอ๊ะ
ลงนี่บอกเลย
มันจะโอ้มันเหนื่อย
มันไม่เหนื่อยเหรอ
ฮะ อยู่ที่เมื่อคืนแล้วเหรอ
โอ้มันโจสวัสดีครับมันโจสวัสดีครับ
ลุงพี่สวัสดีครับ โอ้ยอะไรเช่ามึงโจโอ้ยอะไรใช่
มาลงมา
ที่เขาให้ พี่เป่งเลย
สูงมากเลย
ลงมาจากข้างบนนี้นะ ลงมาตรงนี้คือ เดี๋ยวเป็นดินนุ่มๆนะเจ็บขาโอเคทุกคนเนาะ
อายุกับเมื่อกี้อยู่เมื่อกี้พี่น้องมาโจใช่ไหม เมื่อกี้สูงอ่ะเอาสลองเอาสลองชีเป็นมีสลองเลยนะ
มีสโลงใช่ไหมให้แกเปลี่ยน เฮ้ยตรงนี้เป็นทางน้ำไหลนี่หว่าเล็ก
ใช่เป็นทางเป็นห้วยเป็นห้วย เนี่ยดินยังเปียกๆเลย
อืมใช่
เนี่ยอยู่ต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยโอ้โหใหญ่
ทุกคนที่จะบอกว่าแกอยู่ได้แบบว่าสบายใจมากนี่นะมันเป็นที่นั่งสมาธิชั้นดีเลยอะ
โอ้โจ โย
แล้วก็บังเอิญมาเจอทางนี้มาก
โจกี้ย้ายอ่ะ
เยอะมันเหนื่อยอ่ะ
มือร้อยโอ้ชิน้องอยู่ เนี่ยลุงมัน
อยากตั้งกล้องมามุมสวยมากเลยอะ
เนี่ยลุงมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
ขอตั้งกล้องจ้ะ
ตั้งมุมแล้วตั้ง
มุมนี้ดีกว่าเอามา
มุมมาเลย
มุมสูงเกินไป
ผมนั่งคุยกับลุงก่อน
ใช่ผมขอตั้งกล้องนั่งคุยกับลุง
โจไม้อ่ะ
เรื่องผีอย่างนี้ก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็เราแบบดีใจมากที่เจอคุณลุงที่นี่เพราะเราไม่ต้องเดินไปไกลกว่านี้นะทุกคนนะแล้วก็ไม่รู้จะหลงทางหรือเปล่าเดินไปต่อ
เรื่องมันโจชิน้องอุ้ยอ่ะ
เจ้าที่เราปะเราไปแล้ว
โอ้โห โจคุณเอาเนี่ยก็เว้ย อายุก็เผื่อแล้วก็เจ้าเนี่ยนะแกก็เผื่อแล้วก็ผูกก็กูเผื่อบางบทเหมือนละแลนเนาะ เกียรติซ่อนเห
这个啥了？是比哦，你不哭了的。
อืม
บอกไงนะ
ผมบอกว่าคนรับแวเขาก็อยู่ข้างบนของเขาแหละเขาก็มาทำสมาธิของเขา
อ๋อ
พี่ผมขอเป็น0.5ทุกคนเราจะเห็นต้นไม้ข้างหลังอะสวยมากเลยพี่ ผมชอบมากเลยอะ
มันโจโอมานะเฮ้ยมันโจ เนี่ยเขามีสร้อยใหม่แล้วอะ
ต้นอะไรวะ
ประคำ
อ้าวต้องข้ามเขาจะรับสร้อยเขาคืนไปละ ถามเขาดู
ไอ้โจมังโจมังโจมังได้ยัง มันเคยยังที่ได้ยังคอยช่วยจีเด็
呃，屁股说钱呢？
เออไปเคยเอาตู้ภาษาเนาะเนาะเนาะที่คือ
在可以呢。我要这我操！
เขาบอกเขาให้ต้นไม้พี่ๆเอาสร้อยนี้ให้ต้นไม้คือเขามีเส้นใหม่แล้วให้ต้นไม้ไปเลย
บอกว่า
ต้นไม้ไว้ปกป้องตัวเอง
สวัสดีครับ
我听下。
โจมาแล้ว มันจะไต่ใช้ไต่เหมือนเพื่อนนาชุดเชิญนะ
ใส่ของให้เขาแบบลงอาคมให้เราอีกที
ลงอาคมเป่าให้หน่อย
ดู
ในกองไงก็โอ้โห เดี๋ยวในก็มากองเลย
อ๋อผมว่าทำอย่างนี้เราต้องใช้เวลา แล้วใช้ของที่ต้องใช้เพิ่มเติมไม่แค่นี้ไง
อู้บ่อยากมันจะ โชคดีมากเลยพี่เราเดินมาเจอต้นไม้ต้นโพใหญ่ๆต้นนี้ต้นโพยักษ์แล้วก็
ซึ่งเราจำได้เราเคยมาที่นี่
เราก็มาเจอคุณลุงนั่งสมาธิอยู่ โอ้ชับละมันโจชับละ ขอบคุณครับมันโจขอบคุณครับ
ให้ลุงแกลงอาคมให้ใหม่นะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่เราเอาไปใส่ไปว่ามันเกิดกับ อะไรไม่ดีหรือว่าเราทำให้มันเสื่อมไปหรือเปล่าก็เลยเพื่อความชัวร์ให้คุณลุงเลี้ยงผี ต้นอะไรวะต้นโคตรตรงเลย
อืม ทุกคนที่นี่ร่มเย็นมากพี่ดูดิ
ตรง แล้วเนี่ย
แล้วมันเป็นกลางร่องน้ำอะ
ให้กูเข้าใส่นะ
ร่องน้ำขนาดใหญ่เลย
ซึ่งตอนนี้ อากาศ ตอนนี้ใกล้เที่ยงกันทุกคนพระอาทิตย์จะส่องหัวตรงได้แล้ว มันจะอังมีเจออะ
อ๋อ มีค่าเลยอ่ะ
นี่โอ้แล้วก็อ๋อจองจอง ก็เพิ่งนะแกก็เพิ่งก็อยู่โอ้นั่นเราบางบ่อนะ
โอ้โอ้โห
โอ้เราซีโอ้พลังนะ ให้คุณลุงอยู่บ้างคนเนี่ย
เอาหรือเปล่า
อ๋อต้องคืออันเราเปิดมา
ทุกคน เราแบบดีใจมากเลยทุกคนนะที่คุณลุงเลี้ยงผีกลับมาอีกครั้ง แบบโอ้โหผมร้องไห้เลยวันที่ผมเจอเขาอะแบบดีใจมาก
ใช่
ไม่คิดว่าสิ่งที่เรา ภาวนาอยากให้มันเกิดขึ้นอะมันก็ไม่เกิดขึ้นจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่า คุณลุงอาจจะแบบ หายไปจากโลกใบนี้จริงๆแต่ว่าความจริงแล้วเขาไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่
ซึ่ง อาจจะทำให้พวก ไอ้โจรป่านั้นตายใจ แต่ผมเชื่อว่า เราจัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จนป่าที่จะมันจะเราจะมอเซ่เหรอ
ผมไปล้างแค้นให้คุณลุงเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมอเซ่ผมจะ
Saya.
พอลุงรู้แล้ว
เขารู้แล้วว่าเราจัดการให้นะ พี่ๆจะบอกว่าโอ้โห ที่นี่มันสวยงามมหัศจรรย์มากๆเลย
ต้นไม้ที่สวยมากเลยอะ พูดถึงเรื่องถ้าตรงนี้น้ำไหลใช่ป่ะถ้าข้างบนตรงข้างต้นไม้มีเป็นห้างยื่นออกมาเหมือนที่
อายุง
ใครทำนะอายุง
อายุง
ทำอะแต่สวยมากพี่ มองมามันที่สูงใช่ไหมมองมาเห็นน้ำไหลผ่านอะมันสวยมากพี่บอกเลยอย่างต้นไม้มันไม่แดง
ต้องให้อายุงมาทำนะคุณนะ ช่องโอเคโอเคนะ
โอเคลองดูอ่ะ
อายุง ผมก็เคยไปถ่ายงานเขาครั้งหนึ่งก็คือกระต๊อบเขาสวยมากพี่ๆต้องชื่นชมเลยว่า ดีมากแข็งแรงมากๆเลย
เดี๋ยวภาพเนี่ยต้นนี้ใครใช่ไหมต้นไทรเขาอะไรนะข้างต้นไทรเหรอ
ผมชอบมากเลยอายุงนะเขาทำ กระต๊อบได้สวยละเอียดมาก
ถ้าทำแบบนี้ต้นใหญ่ดีแล้วมีต้นไม้ค้ำสองข้างเดียว
ใช่
เราทำได้ โอ้สวยเลยอะ
พี่ๆวันนี้เราได้เจอคุณลุงแล้วผมนำเสื้อผ้าแล้วก็สร้อยแต่เขาไม่รับคืนนะเขาเอาสร้อยไปให้ต้นไม้เหมือนเดิมแต่เสื้อผ้าเขาก็รับไว้ เขา จะได้มีเปลี่ยนนะทุกคนนะมีทั้งสโลงมีทั้งเสื้อผ้า
มันจะเอามานะ
มาแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
มาแล้ว
ฉันไม่เหนื่อยบ้าอะไรฉันไม่แบบเหนื่อยบ้าคนมันเหนื่อยตัวแล้วฉันไม่คุยกับไม่ดู
เราจะเจอกับเขาด้วยที่ต้องทำ
อ่า
ที่โอ้คุยที่เราได้อยู่กับคนหนึ่งละ
ลองดูเนาะว่าที่อันเจอผู้ใหม่นะ เห็นไหมคนข้างบนดูแลเขาดีเล็ก มีนู่นมีนี่ให้กินตลอด เหมือนรู้ว่าคุณลุงเป็นใครด้วยแหละคือ
เป็นดินนะที่ตะว่องอ๋อ
จน น้ำมาเอาเอง
บอกว่า
อ๋อเขามีอดีตภรรยาเขา เคยเป็นคบหาดูใจกันมาก่อน
ทุกคนเราต้อง ผมต้องอธิบายให้ฟังให้เข้าใจว่าที่ลุงรอดมาได้เพราะว่า ชาวบางบท หรือคนเมืองลับแลเนี่ย เขาเข้าไปช่วยแล้วก็เข้าไปเอาคุณลุงออกมาจากจุดนั้น ทีนี้ ที่เหตุผลที่เขาไปช่วยคือเขามีภรรยาหรือว่าอดีตใช่ป่ะ
อดีต
อดีตภรรยาจาก เมืองลับแลเนี่ย เข้าไปช่วยเหมือนกับว่าเขาสัมผัสได้ว่าเกิดอันตรายกับคุณลุง มันก็ไม่แปลกที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นคนที่แบบว่ามี วิชาอาคม ก็คือเป็นคนดีอะคนหนึ่ง ก็ ผมก็อึ้งเลยนะทุกคนนะแต่ว่า เรา ตื้นตันใจที่แบบพูดอะไรไม่ถูกเลย เรื่องนี้มันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง
ถ่ายถูกต้องตัวถ่ายถูกต้องเนี่ยจะถ่ายนะ ใส่ขึ้นจะถ่ายถูกต้องไม่ได้อ๋อแล้วคนเรามาก็คนป่านะ
เดี๋ยวตอนนี้ต้นไม้ยังไม่ได้เจอคุณลุงนะ
ไม่เคยเจอ
ต้นไม้ยังไม่เจอคุณลุงนะแต่ว่าบอกแค่ว่าคุณลุงยังไม่ตายยังกลับมานะต้นไม้ดีใจร้องไห้เลยอะ
เจอแค่ในคลิปที่เราให้ดู อยากจะมาแย่แต่ผมบอกให้ไปเรียนก่อนค่อยมา
ใช่อยากจะมาหาคุณลุงแย่แล้วแต่ว่าผมบอกให้ไปเรียนก่อน แล้วก็ คนป่าบาลูลาสูก็ยังไม่รู้ นี่นะ ยังไม่รู้ว่าคุณลุงกลับมานะ
ใช่
จากนี้ผมพาลุงพี่พงไปอยู่กับบาลูอยู่นะ บาลูที่กระต๊อบ
อืม โจ้โย สมบัติละแม่อะ โอ้ย
ก็ ตั้งใจเดินมาก็ถือว่าสำเร็จเราได้เจอคุณลุงจริงๆแล้ว
ตอนแรกแกบอกแกนั่งนี้ก่อนนั่งพักนี้ก่อน
เอานั่งอยู่นี่ก่อนเหรอ โอเค
ดีใจมากเลยเจอคุณลุงคือแบบโคตรตื้นตันอ่ะ ออกมาจากความตายอ่ะแล้วมาเจอเราอ่ะ
ใช่ ดูความตายมาได้แล้วอะ
พี่โจ้มาคุยได้ตลอดนะผมก็พี่ตลอดนะ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู นี่เป็นร่องน้ำไหมพี่นะ
ไปได้ยาวเลย
有的同了这个忘。
อ๋อไปตามนี้ถึงเมืองลับแลเลย
เราไปได้ยาวเลย สวยเป็น step เป็นขั้นไปเลยนะ
มันเป็นทางขึ้นทางบันไดทุกคนนะ
ดู
โอ้ในภาษา
ทางในบ่อง
อ๋อนี่เผลอ
ในบ่อง
ก็มีสองทางนะ
ลูกอูภาษาอะไรอยู่ที่
ก็ อ๋อเราไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวมันจะมีคน ไม่ดีเข้าไปที่
พูดแค่รู้แค่เราแค่รู้แค่นี้พอ
ใช่ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปให้ดูนะ โอ้โห ใหญ่ ทางมันก็เหมือนไปแบบไปอีกที่เงี้ยไปอีกมิติเงี้ยเห็นปะทุกคน ทางแบบ ทางเดินไปเรื่อยทุกคนนะ
ดูธรรมชาตินะมีต้นไม้ล้อมรอบเข้ามาหมดเลย
ใช่
ไม่ได้ไกลเลย
ก็อาจจะเป็นแบบว่า ทางตันนะแต่จริงๆแล้วอาจจะแบบ ต้องมีคนพาไปอะ ถึงจะทะลุไปอีกที่เงี้ย
ใจแล้วตัวเยอะได้อยู่นะ
อืม อืม
อยากไปนะแต่ว่าพอได้เจอคุณลุงเลี้ยงผีแล้วก็ดีใจมากแล้ว
อืม
ดีใจสุดๆแล้วก็ได้ให้ของแกได้เอา เสื้อผ้ามาให้แกเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ใช่ ที่ร่มเย็นมากเนาะร่มรื่นมากเลยพี่
แต่เรามาตอนนี้น้ำมันแห้งไง ถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะ perfect มากเลย
ใช่ตอนแรกตรงนี้มีน้ำนะ
หลายทางก็มาจากเมืองบางบดเลยเนี่ย
ใช่ก็น้ำเส้นที่เราเส้นเดียวกันกับเมืองวังบกที่เราเจอน้ำตกอ่ะ
สวยมากเลยนะเราดูธรรมชาติอ่ะ ก็เห็นที่ไหนนะมันเป็นลายมันหลังเต่าเลย
อืม
สวยจัดเลย ดีใจทุกคนถือว่าวันนี้ผม ประสบความสำเร็จในการมาหาลุงเลี้ยงผีแล้วก็ได้เอาของมาให้เขาได้พูดคุยได้อธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้ลุงเลี้ยงผีฟังแล้วก็ลุงก็เล่าให้เราฟังด้วยว่าลุงไปเจออะไรมาบ้างทุกคนนะ
ใช่ ใช่
ถือว่า ดีใจสุดๆเลยได้ลงอาคม สร้อยประคำเส้นเก่าของเขาที่เขาเคยใส่เมื่อตอนยังมีชีวิต
เขาไม่เอาคืนนะเขาให้น้ำต้นไม้ใช้
คน
สิ่งเลย
โอเค ใช่ไหม
ลมพัดเหรอ
นก
เหรอ ไป
นกบิน
กลับไปหาลุงก่อนกลับลาลุงก่อน
ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับนะ
ไป มีคนพูดน้ำส้มนะเห็นปะ มีคนมาพักที่นี่ด้วยแต่อาจจะไม่เห็นผู้ประตูมิติหรือว่าทางไปเมืองบด
ไม่แน่
มันต้องมีคนพาไปแล้วถึงจะไปได้
ที่ตรงนี้เป็นน้ำตกที่คนอยากจะมาค้นหามาอยากมานั่งเล่นหรือเปล่าก็เป็นไปได้นั่งชิลเงี้ย
ใช่ ไปจะไปหาลุงกันเลย
ว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดาเลยต้องมีอะไรข้างใน
มันใหญ่มาก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีว่ามีว่ามีวะ
มันใหญ่มากนะ มาโจ ใช่ปะ เงามาถ่ายแล้วมาโจ มาโจมาถ่ายแล้วอ่ะ
จะนั่งสมาธิ นี่ไหนอยู่ที่พิธานามจ้ะ เราก็จะโอ้ยอ่ะ เนาะตอนก็ข้างเมื่อกี้ขึ้นต่ออ่ะจ้ะ
เดี๋ยวกลับลาลุงก่อนใช่กลับลาลุงก่อน สวัสดีครับเดี๋ยวผมกับใหญ่จะเดินทางกลับแล้วครับ ไปใช่
เขาฟิลมันเป็นพ่อผมคนหนึ่งนะทุกคนบอกเลย
ใช่ มันจะถ่ายมันโจ
จะทำอะไรจ้ะ
เรามาเยี่ยมใหม่นะ
โอ้ยอ่ะโอ้เราจะเผลอเรามาหน่อยจะเผลออ่ะ
ไป เนี่ยสวยมากเลย
สวยนะ
ไป